เป็นคนแบบชอบทัชชิ่งชอบแบบว่าหอมแก้มกันหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะเป็นคนอย่างเงี้ยตลอดเวลาเลยใช่ค่ะไม่แม่กับเจสันไงใช่ไหมชอบหอมแก้มกันอย่างแบบตอนเช้าตอนแต่งงานดูนิดนึงก็แบบว่าตรงปากเลยจุ๊บจุ๊บแค่จุ๊บจุ๊บแต่หอมกันตอนเช้าเเนี่ยบางทีก็ต้องเช็คกลิ่นปากนิดนึงใช่เพราะว่าอะไรไม่เรามีเคล็ดลับดีๆอย่างตอนเช้าอย่างแต่งงานอะไรเงี้ยก็คือแบบนนนี้ไงค่ะนี่มาเนี่ยโชว์หน่อยชว์หน่อยมีเคล็ดลับดีๆก ือว่าอันนี้เป็นเคล็ดลับค่ะว่าต่อไปนี้ค่ะเวลาตื่นนอนมาเราก็ไม่ต้องกลัวเรื่องของกลิ่นปากเลย<ช>เพราะว่าใช้ว o นเดอร์สมนี่อ,อย่างเช่นสำหรับใครที่บอกว่ากลัวว่าเอ๊ะเช้ามาแล้วแบบน้ําลายมันจะบูดหรือเปล่าจะมีกลิ่นปากหรือเปล่าตัวนี้เอาอยู่มาเดี๋ยวแต่น,นี้ก็จุ๊บกันไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่ามีว o นเดอร์สมคือตัวนี้ค่ะเป็นตัวยาสีฟันสมุนไพที่กลิ่นปากอะค่ะต่อให้ตื่นเช้ามามันก็ไม่มีกลิ่นไม่ต้องแอบไปแปรงฟันตอนตีสี่อะไรอย่างนี้จะใช้แบบแค่นิดเดียวค่ะเท่าเม็ด่ววเเเีีียยนนดทาม ัวเขียวเลยค่ะนิดเดียวเท่านั้นซึ่งเจสันใช้ด้วยไหมคะเจสันใช้ด้วยเนี่ยบีมนิดเดียวค่ะแค่นี้คือว่าบีเลยต้องบอกคุณผู้ชมว่าหลอดอย่างเงี้ยใช้ได้ทีสามสี่เดือนผู้หญิงไงนึงก็ใช้นานๆาเลยคือว่าเริ่มต้นเลยนะตอนแรกยังไม่เคยรู้จักยี่ห้อนี้ใช่ไหมวันเดอร์สมายเขามาที่รายการของด้าก่อนนะคะแล้วก็คือ เจ้าของเขาก็ให้มาเราก็แบบเอ๊ะลองใช้เอามาใช้รู้สึกแบบประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ใช้เลยคือเช้ามาค่ะอย่างตอนนอนเรานอนก่อนนอนก็แปลงฟันตื่นเช้ามากลิ่นปากไม่มีเลยระหว่างวันอะไรแบบนี้ค่ะใครที่ชอบอสูบุรีหรือว่าดื่มกาแฟ <Yeah. S 1> เอาอยู่เลยค่ะขจัดคราเหลือมได้ <Yeah. S 1> แบบนี้แล้วก็แบบฟันมันก็จะเริ่มขาวข,าวขึ้นแล้วพอตอนหลังค่ะพอเรามาใช้ประจําเจสันเขาก็เห็นอยู่ในห้องน้ํา mm. เขาก็ลองใช้เจสัน uh. you try wonder smile right ลดูว I feel like it's different. I feel like every time I use it, I can feel the bacteria yeah. die in my mouth. <laughs> <laughs> นอนตายไปหมดไม่ใช่แต ну> oh, ่ค no ืออะไรรู้ป่ะคือถ้าได้ลองใช้แล้วอ่ะเราจะรู้สึกว่าพอเราไปใช้ยาสีฟันยี่ห้ออื่นอ่ะกับเป็นกลายเป็นว่าปากไม่สะอาดเอาดีวก่อนแล้วอย่างนี้มีส่วนผสมอะไรบ้างเนี่ยเป็นแบบว่าเป็นสเขาเรียกสมุนไพร12ชนิดเลยแล้วก็มีวิตามินด้วยนะคะแล้วก็เพราะฉะนั้นอ่ะใช้แล้วครั้งแรกจะรู้สึกสดชื่นกลิ่นปากไม่มีนะคะแล้วก็คือใส่แมสบางคนจะรู้สึกว่าการใส่แมสแล้วมาพูดอ่ะมันจะได้กลิ่นปากตัวเองใช่ไหมคะใส่แมสปุ๊บเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็มีกล ด้าซื้อมาตุนเอาไว้ที่บ้านยอมรับเลยนะว่าซื้อเองเลยพอตอนที่มารายการใช่ไหมตอนนู้นที่เขาไปโปรโมทในรายการนะก็บอกวิน่าสนใจโปรโมทแล้วก็ซื้อสั่งซื้อเองเลยจำได้แล้ววันเดอร์สไมล์ที่ดาราใช้เยอะใช่ไหมเยอะมากดาราใช้มากเยอะมากจริงๆแขกเริ่มจากรัศมีแขกที่ได้เห็นนะรัศมีแขกก็ใช้มดดําก็ใช้เพื่อนๆในวงการก็ใช้ความเห็น่าดีองใช้ดูนะแต่อันนี้คือแค่เม็ดถั่วเขียวเล็กๆอะมันทําให้ปากเรารู้สึกสะอาดตั้งแต่กลางคืนยันจนถึงตอน ใช่ใชค่ะ<ช>และ<ช>ตัวนี้ปลอดภัยสําหรับเด็กด้วยค่ะคือเด็ก3ขวบก็ใช้ได้เลยน้องดีก็เริ่มใช้แล้วสดชื่นไหมสดชื่นไหมแต่ผมว่ามันซาซาใช่ไหมแต,แต่ว่าใช้นิดเดียวแต่เด็กอ่ะใช้นิดเดียวนะคะใช้แค่ครึ่งไม็ดผัวเขียวและไงน้องดีเป่าเป่พอปลบ โอ้โหหมังงมมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะ1หลอดเนี่ยขนาด80 ml นะคะปกติแล้วเนี่ย490บาทแต่วันนี้นะคะพิเศษมากๆซื้อ1แถมอีก1ในราคา490บาทค่ะจะส่งฟรีทั่วประเทศเลยนะคะอย่างนี้จะมีสักแบบนี้ได้เลยคือจิงๆต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะว่าในเรื่องของปัญหาในเรื่องของสุขขานามัยในช่องปากเป็นเรื่องสำคัญคัญบางคนเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะวันนี้เรามีกลิ่นปากตลอดเวลาแล้วต้องคอยฉีดสเปรย์หรืออมลูกอมหดับกลิ่นเลย อยย่างงเี้หรือว่าบางทีฟันที่มันแบบเสียวๆอะไรอย่างเงี้ยตัวเนี้ยต้องบอกว่าช่วยแก้ปัญหาได้แบบครบวงจรจริงๆในเรื่องของสุขภาพในช่วงหลังไล่ของวันเดอร์สไมล์เนี่ยเขามีแถบรัดไอแถบสีฟันเนี่ยนี่ไงนี่เรไปดี่ไหนกันอามารถไล่เทียบว่าก่อนที่ใช้วันเดอร์สไมล์ปั๊บเนี่ยแล้วพอเริ่มใช้มันเรื่อยเป็นเดือนเดือนปั๊บอ่ะนนี้ใช่มก่อนที่ใช้วันเดอร์สมาร์ชไปมันจะไม่ค่อยสาร่าง แต่บอกได้เลยว่าคุณภาพเขาเต็มเลยเพราะว่ารีวิวคนแน่นมากเลยนะนครับอิลาลด้วยใช่ค่ะอิสลามก็ใช้ได้เพราะว่าก็มีเครื่องหมายฮาลาลาด้วยนะคะแ,แล้วเพราะว<น>่าอย่างตัวเองใช้แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยความมั่นใจมันมีมากขึ้นแล้วก็กลิ่นปากระหว่างวันก็ไม่มีก่อนนอนตื่นมา้รู้สึกว่าเฮ้ยลมหายใจเราย,ยังสดชื่นอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยอ,อยากจะบอกต่อค่ะหนึ่งหลอดเนี่ยนะเห็นหลอดลเล็กๆอย่างนี้นะคุณผู้ชมค่ะใช้ได้มากกว่า500ครั้งโอ้อใช้ได้เม็ดนิดเดียว3-4เดือนคุ้มมากแล้วโปรโมชั่นซื้อ1490แนใช้้ไดบบ ครึ่งปีอ่ะคือตัวนี้คือปลอดภัยคือไม่มีฟิวไลเพราะฉะนั้นเด็กใช้ได้นะคะทูอินวันไงคือพวกเราเนี่ยเวลาเราแปรงฟันเสร็จใช่ป่ะเราต้องใช้น้ำยาบ้วนปากบ้วนปากอีกทีเพื่อความสดชื่นแตนเนี่ยเหมือนเป็นทูอินวันว่ามันเป็นทั้งยาสีฟันแล้วก็เป็นน้ำยาบ้วนปากในตัวด้วย